สวัสดีครับ เกม Garena Undawn คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาลง Snow F แบบง่ายกันนะครับ ก็เพิ่งมาเนาะ ก็ เดี๋ยวเรามาลงกันนะ สำหรับการชาร์จเครื่องไฟฟ้าเนี่ยให้แบ่งเครื่องละ2คนเนาะ แล้วก็มันจะมี4เครื่อง8คนพอดีนะครับก็แบ่งกันนะส่วนมากก็จะให้ฮิวเนี่ยอยู่ใกล้หินนะแล้วก็ให้เป็น damage เนี่ยเข้าไปอยู่ใกล้เครื่องชาร์จเพื่อที่จะได้ยิงบอสง่ายๆนะครับตามภาพเลยนะ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างของการ กดจับบอสจากแผงควบคุมนะหลังจากที่เราชาร์จเสร็จเนาะ เวลาเรากดปุ๊บบอสก็จะหยุดนิ่งให้เรายิงนะ ก็ทำ damage ได้ หลายวิอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการจับบอสนะครับ อันนี้ก็มีพลัง 101,000 แบกนะครับแล้วก็มี 89,000 86,000 78,000 75,000
เดี๋ยวลูกไฟลูกแรกมันน่าจะเกิด
70,000 50,000 ก็มีนะสำหรับรอบนี้นะครับ
ตรง ที่เติมกระสุน
ก็มีตัวแบก หนักๆอยู่
ลองดู
อันนี้ผมก็กิน buff เป็น buff เพิ่มเกราะแล้วก็ เพิ่ม damage นะ
อืม พยายามคนยิวพยายามกดตัวพี่เอฟด้วย
ตอนแรกเลยก็ประจำตำแหน่ง
น่าจะ
รอชาร์จ ขั้นแรกเลยก็จะมาทางตรงกล่องก่อนนี้นะครับ ตรงที่มีเครื่องล็อกบอสเนี่ยนะ จุดแรกที่จะมานะครับ เจาะหินชาร์จเครื่องเนาะ หินชาร์จเครื่องมาแล้วนะครับมีเวลา40วิ ในการชาร์จนะครับ ตอนนี้ผมก็ ไม่ควรจะเข้ามาเลยนะ พอชาร์จกัน2คนก็ดีอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการลงครั้งแรกของผมเนาะตัวนี้ ก็เลยยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ตัวชาร์จหินชาร์จตัวที่2มาแล้วนะครับ ฝั่งนู้นนะ จริงๆก็ต้องไปฝั่งนู้นนะครับชาร์จ4คนต้องไปฝั่งนู้นนะ ตอนนี้ก็ พอเวลาอันที่1หมดแล้วค่อยวิ่งไปนะก็เลย ชาร์จตัวนี้ได้ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็หมดเวลาแล้ว
ถ้าเกิดว่า ถ้าตานี้ไม่พ้นเนี่ยครับของพยายามอยู่ให้ห่างออกจากตัวตีด้วย
ก็รออันที่3มานะครับอันที่3 มาก็จะอยู่ฝั่ง
เพราะว่าพยายามคน
กล่องนี้นะครับ ฝั่งกล่องกระสุนนะ มาแล้วนะครับ ก็ให้2คนเนาะในการเชื่อมนะครับ ในการชาร์จ
ใช่
จะตาย
มันเชื่อม เลย ได้ ฝั่งนู้น
เข้ามาในวงแล้วก็ แล้ว
ฝั่งโน้นมัน
ชาร์จ
เหลืออยู่
มาฝั่งนู้นแล้วนะฝั่งตรงข้าม มาจนจะหมดเวลาแล้วนะไม่มีคนมาชาร์จ เฮ้ยล่วงไปแล้วหนึ่ง จริงๆตัวนี้ถ้าเกิดว่าชาร์จดีๆเนี่ยสามารถ ชาร์จได้2รอบเลยนะ
มันเหลือครึ่งหนึ่งอะที่ยังไม่ตีพยายามเอาเชื่อมมา
ผมรอชาร์จอีกเครื่องหนึ่งเครื่องตรงนี้ บอสมาตรงนี้ครับ ล่วงเลยนะ ล่วงไปแล้วเกือบ แต่ยังไม่ตายเนาะ มาแล้ว เชื่อมจากตรงนู้นโอ้มาเชื่อมตรงนี้เลยเหรอโอเคไม่ได้
เชื่อมลูกนู้นก็ได้ครับใช้สองคนเอาครึ่งใช้สองคน
เดี๋ยวรอเชื่อมจากฝั่งนี้เอานะครับ ตรงนี้มันก็ไกลไปนะ มาแล้วโอเค
ฝั่งนู้นใช้คนนะเชื่อม
ถ้าปาร์ตี้ damage ไม่ถึงฮิวก็อาจจะต้องช่วยยิงด้วยนะครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดนะครับผมขอคนมารอกดตรงนี้คนนะครับเดี๋ยวผมลากเข้าไปแต่อย่าเพิ่งกดนะ เดี๋ยวรอพายุเข้าก่อนพายุเข้า
นี่จริงๆถ้าเกิดว่าว่างก็ ยิงได้นิดหน่อยเนาะ นะครับช่วยยิงได้นิดหน่อยถ้าเกิดว่าว่างเกิน แต่ก็ต้องฮิวเพื่อนให้ทันเหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าจะยิง นี่ก็ แกตลิงเขาพลังเยอะเนาะก็เลยยืนชนบอสได้ครับ ถ้าเกิดว่าพลังน้อยนี่อาจจะยืนชนบอสไม่ได้อาจจะต้องใช้เป็นปืนโล่ การชนบอสนะเมื่อกี้รู้สึกว่าเขาจะกดหรือเปล่า
ออกพยายามออกจากโดมนี้นะครับ
กดช็อตบอสนะเมื่อกี้แต่ตอนนี้เป็นโดมออกมาแล้ว
พอออกจากโดมนี้ มีพายุ เดี๋ยว 10
โดมหิมะก็ต้องออกมาจากโดมหิมะเนาะ ไม่งั้นเราจะโดนความหนาว
พอออกมาอยู่
ความหนาวนี่จะขึ้นเร็วมาก ถ้าอยู่ข้างใน
เดี๋ยวพอเวลามีแสงอาทิตย์มาให้เราไปอยู่ใต้แสงอาทิตย์นะแล้วก็
นี่ผมก็วิ่งรอฮิวอย่าง
ช่วยกันวางหิวมันจะได้ไม่หนาว
นี้ผมก็วิ่งรอฮิวเพื่อนอย่างเดียวนะตัวนี้ก็
นู่น
มีหินออกมาแล้วนะครับก็หินตัวนี้ก็ ให้เราเข้ามายืนใกล้ๆถ้าเกิดว่าลิงก์กับหินเนี่ยเราความหนาวเราจะลดลงเนาะ
เข้า มันจะลดความหนาว
เราจะไม่หนาวเราจะไม่แข็งนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราแข็งแล้วเนี่ย เราจะใช้ระเบิดกับ skill ป้อมปืนไม่ได้ป้อมฮิวนะ ยืนกองกันก็ต้องระวังบอส เข้ามาโจมตีในกลุ่มของเรานะ หินหมดแล้วตอนนี้ก็ รอแข็งอย่างเดียวเลยนะ
เดี๋ยวแสงอาทิตย์เดี๋ยวมันออกมา
ต้องระวังการแข็งนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราแข็งแล้วเราก็จะฮิวตัวเองไม่ได้เนาะ แล้วก็ใช้ระเบิดใช้ป้อมฮิวไม่ได้นะ แต่เวลาเราแข็งเนี่ยเรายังสามารถ ปั๊มยาได้เนาะแล้วก็ยังใช้ฮอร์โมนฉีดให้ตัวเองได้อยู่
ฮิว
เพราะงั้นก็เก็บฮอร์โมนไว้ด้วยนะครับ บริหารฮอร์โมนดีๆแล้วก็บริหารกระสุนฮิวด้วยนะ เพราะถ้าเกิดว่าเราฮิวมากๆเนี่ย ฮิวหนักๆเรา กระสุนอาจจะไม่พอฮิวได้นะ จริงๆอันนี้กระสุนปืนฮิวผมเต็มแล้วก็ควรจะแบบ ช่วยเพื่อนฮิวหน่อยนะ เพื่อนก็ฮิวหนักเกินไปผมแทบไม่ได้ฮิวเลย ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยว หลังจากที่เราแข็งแล้วเนี่ยเราได้ฮิวแน่นอนนะ
เกิดให้แสงทอง
ไม่รู้ว่า เลือดแกตลิงนี่เลือดเขาเท่าไหร่นะ skill พายุ หมุนๆเป็นพายุนี่แรงมาก อย่าโดนทีเดียวเชียว จะดูอาหาร ว่าจะลองใช้ไอ้ ป้องกันความเย็นดูนะว่าจะได้ไหม ล่วงก่อนเลยนะ
ไอ้แสงที่มันจะเกิดเราน่าจะเชื่อม
เพื่อนมาช่วยเราก็ รีบชุบ รีบฮิวรีบฮิว
เพราะว่าถ้าแสงมันหายเรา
จริงๆตรงนี้สามารถใช้ฮอร์โมนได้นะฮิวตัวเองนะครับ
ว่าเหมือนว่าเราต้องเชื่อมให้ได้ภายใน2ลูกแรก
ปั๊มยาได้ ก็ใช้ฮอร์โมนได้ อันนี้ก็ต้องฮิวเพื่อนอย่างเดียวเลยนะครับ
อืม
ใครเลือดลดนี่ฮิวเป็นว่าเล่นเลยนะ ฮิวหมดนะครับ กระสุนฮิว แต่จริงๆตรงนี้ก็สามารถ ใช้ฮอร์โมนได้นะฮอร์โมนผมยังเหลืออยู่เลยเนี่ย
เย
ผ่านแล้วนะครับตายพร้อม
้
ตายก่อนบอสนิดเดียวนะฮะ
ให้มันเล่นง่ายมันน่าจะต้องเชื่อม ให้ได้ภายใน2ลูกแรกอะไรแบบ เชื่อมให้ครบสี่ด้าน
ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ